เรื่องของตำรวจไซเบอร์นะครับ เหตุการณ์นี้มันก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกันเพราะว่าเราอาจจะเห็นเอ๊ะ
ค่ะ
SMS อะไรแปลกๆ ใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเป็นการหลอกว่าเป็นตำรวจ SMS ก็มีอย่ากดนะฮะ เพราะตำรวจเนี่ยไปรวบ สอง คนจีนครับ ที่เขาติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณมือถือ เอาไว้ส่ง SMS ปลอม จากนั้นเขาทำยังไงรู้ไหมฮะ เอาเครื่องนี้ใส่ไว้ในรถ
ค่ะ
แล้วก็ขับรถตระเวนไปแถวแถวๆห้างดัง ย่านชุมชน แล้วก็ส่ง SMS เนี่ยเข้ามือถือคน เขาบอกส่งทีเดียวนะสามหมื่นเครื่องอะ
โอ้โฮ
จากนั้นปุ๊บใครไปกดปุ๊บนะฮะ ไปเลยฮะเงิน
โอ้โฮ
แล้วนี่ไปจับมาแล้วนะฮะตำรวจไซเบอร์ครับนำกำลังไปตรวจค้นในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซอยนวลจันทร์ หกสิบ ที่กรุงเทพ จับกลุ่มนายลียูหยวน อายุ สี่สิบเก้า ปี และนาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ